นะคะกรณีของชาวไต้หวันที่เขาอยู่ที่เมืองไทยแต่ปรากฏว่าถูกเพื่อนร่วมชาติซึ่งมีปัญหากันมาก่อนเนี่ยตามมาสังหารถึงที่นี่แล้วก็เอาศพไปทิ้งไว้แถวๆสนามบินสุวรรณภูมินะคะเบื้องต้นเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุคือมี5คนแล้วข้อมูลคือหลบหนีออกนอกประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้การทำงานของตำรวจก็คือจะเร่งออกหมายจับซึ่งล่าสุดทางรองผบ.ตร.มีการแถลงข่าวเรื่องนี้นะคะเบื้องต้นตั้งปมสังหารไว้3ประเด็นก็คือเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายยาเสพติดแล้วก็ชู้สาวค่ะ
อืม ค่ะ
โดยช่วงสายที่ผ่านมานะคะพลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการท่านเรียกประชุมทีมสืบสวนนะคะให้เร่งรัดติดตามคดีคนร้ายฆาตกรรมนายชิโหมเชียงวัย 43 ปีเป็นคนไต้หวันเพื่อขอศาลออกหมายจับแล้วก็หมายแดงกับผู้ต้องหาขออภัยกับผู้ก่อเหตุทั้ง 5 รายซึ่งในการประชุมค่ะก็มีการไล่เลียงไทม์ไลน์อย่างละเอียดนะคะโดยวันที่ 24 กุมภาพันธ์ผู้ตายไปก่อเหตุลักรถ โตโยต้ายาริสสีขาวในพื้นที่พัทยาซึ่งเจ้าของรถเนี่ยเขาไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองพัทยาตำรวจก็เลยแกะรอยจากกล้องวงจรปิดพบว่าหลังจากก่อเหตุผู้ตายเนี่ยขับรถที่ขโมยมาขับวนเที่ยวอยู่ในพัทยาก่อนที่ในคืนวันเดียวกันจะขับรถเข้ากรุงเทพแล้วก็นำรถมาจอดไว้ที่ย่านรัชดาภิเษก ต่อมาในช่วงตี 2กว่าๆของคืนวันที่ 25 กุมภาพันธ์ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์เข้ามาที่บ้านของหญิงชาวไทยอายุ 22 ปีในย่านลาดปะเขานะคะซึ่งบ้านหลังเนี้ยคือบ้านที่เกิดเหตุ ช่วงเวลาตี 32 นาทีมีรถแท็กซี่มาส่งกลุ่มผู้ก่อเหตุก็คือชาวไต้หวันที่บ้านหลังนี้อีก2นาทีถัดไปค่ะตี 34แท็กซี่ก็ขับออกไปหลังจากนั้นนะคะในเวลาตี 4:51 นาที รถเก๋งยาริสสีแดงขับออกจากหมู่บ้านเพื่อที่จะนำศพของผู้ตายมาทิ้งภายในสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งก็จะสอดคล้องกับที่มีเพื่อนบ้านเขาบอกเขาได้ยินเสียงปืนดัง2นัด
ค่ะ
คือครั้งแรกเนี่ยน่าจะชักตี 3กว่าๆแล้วก็เข้าใจว่าทิ้งห่างประมาณครึ่งชั่วโมงได้
อืม
หรืออาจจะถึงชั่วโมงนะคะตี 4กว่าๆอีกสักครั้งหนึ่ง ซึ่งนี่คือช่วงเวลาที่ผู้ตายถูกสังหาร และหลังจากที่นำศพไปทิ้งแล้วที่บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิคนร้ายก็ได้แวะที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อน้ำยากำจัดคราบมานะคะ
ทีนี้ช่วงเช้าของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ คนร้ายก็ขับรถเก๋งมาสด้าสีแดงมาจอดทิ้งไว้แถวแถวท้ายซอยพุทธจรูนอยู่ในเขตลาดกระบังนะคะ อยู่ห่างจากถนนเลียบมอเตอร์เวย์ไปประมาณ 3 กิโลเมตร ก่อนจะมีรถตู้ปริศนาคันหนึ่งมารับผู้ก่อเหตุทั้ง 5 คนแล้วเดินทางต่อไปที่ด่านคลองลึกจังหวัดสระแก้ว ทั้งหมดหนีข้ามไปที่ฝั่งประเทศกัมพูชา ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่ง มีรายงานว่าตอนนี้ทางตม.สระแก้วได้ประสานความร่วมมือกับฝ่ายความมั่นคงของทางกัมพูชาให้ช่วยติดตามแก๊งคนร้ายแล้วนะคะ เบื้องต้นพบว่าช่วงค่ำของเมื่อวานนี้คือวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ทั้ง 5 คนไปวนเวียนอยู่ที่บ่อนคาสิโนแห่งหนึ่งอยู่ฝั่งปอยเปต ก่อนที่ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 5 คนนี้ก็เหมาแท็กซี่จากปอยเปตบอกว่าให้ไปส่งที่กรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชา ตอนนี้ทางตม.ตรวจสอบอยู่นะคะ ยังไม่ทราบว่าทั้งหมดนี้เดินทางออกจากกัมพูชาแล้วข้ามไปที่ประเทศที่ 3 แล้วหรือยังกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ขณะเดียวกันอดีตภรรยาของผู้ตายที่เป็นชาวไทยก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า ผู้ตายทำงานอยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีฐานอยู่ที่ต่างประเทศ ทีนี้ข้อมูลของตำรวจไปพบว่าผู้ตายมีหมายจับในคดีปล้นทรัพย์และคดีครอบครองอาวุธปืนอยู่ที่ไต้หวัน จากนั้นหลบหนีเข้ามาที่ประเทศไทย
ล่าสุดนะคะช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบตร.พร้อมด้วยพลตำรวจโทจิรสันต์แก้วแสงเอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ได้เดินทางมาติดตามคดีแล้วก็ได้แถลงข่าวนะคะระบุว่าตำรวจตั้งปมสังหารเอาไว้3ประเด็นก็คือเรื่องธุรกิจผิดกฎหมายเรื่องยาเสพติดอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องชู้สาวค่ะ
ขณะนี้ประเด็นที่เราตั้งไว้ก็ในประการแรกก็ เป็นเรื่องของการทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย ในเรื่องที่2ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด แล้วก็ประการที่3ที่เราไม่ทิ้งก็เป็นเรื่องของประเด็นของชู้สาวในกลุ่มกันเองนะครับ ประการที่อยากจะนำเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะคือว่า กรณีที่เกิดเหตุนั้นจากการสืบสวนนั้นเราก็พิสูจน์ทราบในเบื้องต้นว่าจุดที่เกิดเหตุที่มีการ ฆ่าผู้ที่เสียชีวิตนั้นเป็นจุดที่เป็นบ้านที่อยู่ในเขตของกองบัญชาการตำรวจนครบาลสำหรับจุดที่สนามท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตามที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แจ้งไว้เบื้องต้นนั้นเป็นจุดที่นำศพมาทิ้งนะครับ
ขณะเดียวกันนะคะรองผบตร.พลตำรวจเอกธนาบอกด้วยว่าตอนนี้คาดว่าผู้ต้องสงสัยทั้ง5คนยังอยู่ที่กัมพูชานะคะก็อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัว
แต่ท่าน รถมอเตอร์ไซค์ที่ผู้ตาย
และยังพบคนที่ช่วยเหลือซึ่งเป็นคนพาทั้ง5 คนหลบหนีด้วยคือทั้งหมดนี้ก็จะต้องเร่งตามตัวมาสอบสวนโดยเร็วค่ะ
ขับมาก่อนตายก็ได้ นะครับรถได้หลายคันเลยมาเชื่อมโยง ต้องเรียนท่าน ความสัมพันธ์เขาให้ความร่วมมือเราอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ทราบว่าไอ้5คนอยู่ที่ไหนในประเทศที่เป้าหมายที่เขาเดินทางไป ท่านพอนึกออกไหมฮะดังนั้นขอโอกาสทำงานนิดนึง คิดว่า ตำรวจไทยก็มีความสามารถที่พยายามจะทำงานให้ กับประเทศชาตินะฮะแล้วก็ชี้แจงโปร่งใสได้นี่ประเทศไทยเหตุเกิดประเทศไทย เราก็ต้องรักศักดิ์ศรีเราตำรวจไทย นะครับเราต้องรักศักดิ์ศรีประเทศเราทำงานให้สมเกียรติยศที่ เป็นตำรวจไทยนะครับ
<laughs> และรองผบ.ตร.พูดถึงประเด็นที่ผู้ตายเนี่ยถูกโยงบอกว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ชัดมีแต่ข้อมูลที่เป็นแค่ข้อสงสัยเท่านั้นก็ยืนยันประเด็นสังหารผู้ตายมาจาก3เรื่องที่ตำรวจตั้งเอาไว้
ค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้ทางโชเฟอร์แท็กซี่นะคะซึ่งขับรถไปส่งกลุ่มชาวไต้หวันที่บ้านที่เป็นหลังที่ก่อเหตุได้เข้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วเดี๋ยวติดตามกันต่อว่าทั้ง5คนซึ่งเข้าใจว่าน่าจะอยู่ในกัมพูชาจะสามารถติดตามตัวมาได้เร็วแค่ไหนนะคะ
ค่ะ